สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่ง ให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับ เรามากันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเอริกเทนฮาก เทนฮากเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ หลังเกมที่พาลูกทีมเนี่ยบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งเทนฮากมองว่ามันเป็นการตอบสนองที่ดีนะ หลังจากที่เคยไปแพ้กับทางซิตี้มาแบบหมดสภาพนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยตกเป็นรองก่อนนะครับแบบรวดเร็วเลยนะ เพราะว่าโดนนำก่อนนะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็มีการตอบสนองที่ดี แล้วก็พยายามที่จะทำประตูตีเสมอให้เร็วที่สุดนะครับ นั่นคือเป้าหมายหลักของเราในเกมวันนี้นะครับ แล้วก็ทัพนักเตะแมนยูแสดงให้เราได้เห็นว่าหลังจากที่เราแพ้ซิตี้เนี่ยเราก็ยังมีการตอบสนองที่ดีก็คือยังมีแบบใจสู้ยังมีความมุ่งมั่น ไม่มีความห่อเหี่ยวที่ให้เห็นภายในสนามนะครับซึ่งภาพรวมครึ่งแรกเนี่ยเราก็กดดันเอเวอร์ตันซึ่งเป็นเจ้าบ้านได้ดีนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่เราเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยลำบากเลยนะฮะ ภาพรวมคือแฮปปี้เกี่ยวกับสิ่งนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ทางเอริกเทนฮากเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์มานะครับ แล้วก็มีการโยงไปอีกครับ อย่างเช่นเรื่องของเกมรุกนะครับ เทนฮากบอกว่าคือลูกทีมเนี่ยมีการเล่นเกมรุกที่ไม่เด็ดขาดสักเท่าไหร่นะครับเทนฮากต้องการให้ลูกทีมเนี่ยเด็ดขาดในการเล่นเกมรุกมากกว่านี้ครับ แล้วก็เรื่องของการที่ในเรื่องของจังหวะจบแล้วกันนะครับ จังหวะจบ จังหวะที่จะทำประตูพื้นที่สุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องทำให้มันดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยชนะจริงแต่ว่าต้องมาลุ้นหนักในช่วงท้ายเกมอะที่อาจจะโดนเอเวอร์ตันตีเสมอก็ได้ สองประตูต่อสองนะครับ เพราะว่าเอเวอร์ตันก็เริ่มที่จะบุกหนักแล้วนะครับในช่วงท้ายๆของเกมละนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เอริกเทนฮากกล่าวเนี่ยก็คือเทนฮากเนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ ในจังหวะที่โดน วี อาร์ เนี่ยริบประตูที่มาคารัสฟอร์ดทำไปนะครับ มันเป็นช่วงท้ายเกมอ่ะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าทีมของเขาเนี่ยควรที่จะปิดเกมได้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงโอกาสที่เราเนี่ยมีการเล่น counter attack ได้หลายต่อหลายครั้ง แต่ว่ามันก็เสียบอลหลายต่อหลายครั้งเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งนี้ทางเทนฮากก็ไม่ค่อยแฮปปี้ด้วยนะฮะในหลายส่วนนะครับมีเรื่องที่ดีใจนะครับ มีเรื่องที่ไม่ดีแหละที่เราต้องไปปรับปรุงกันไปนะครับ ในรายของคาเซมิโร่ครับเอริกเทนฮากเนี่ยก็มีการกล่าวนะครับว่าคาเซมิโร่เนี่ยแก้ไขสถานการณ์ได้แบบรวดเร็วนะเราได้เห็นแล้วนะครับในเกมนัดดังกล่าวครับว่าเจ้าตัวเนี่ยมีความสำคัญแค่ไหนนะครับอย่างเช่นเรื่องของการแย่งบอลได้หลายต่อหลายครั้งนะครับ แล้วก็มีจังหวะการผ่านบอลให้กับโรนัลโดเข้าไปทำประตูอีกด้วยนะครับนะก็หวังว่าในเกมหน้าจะทำได้ดีแบบนี้ต่อไป ส่วนเรื่องของมาร์ซิยาลนะครับที่มีอาการบาดเจ็บมาร์ซิยาลเนี่ยมีปัญหาที่หลังนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้นะฮะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยก็มีการแอสซิสต์ประตูแรกได้อีกด้วยนะครับ รวมไปถึงพวกตัวสำรองที่ลงมานะครับเทนฮากบอกว่าตัวสำรองที่ลงไปเนี่ยก็ทำได้ดีกันแบบทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวารานอย่างเงี้ยนะฮะก็แสดงให้เห็นถึงขุมกำลังหรือว่าความสำคัญที่เรา ส่งลงไปนะครับแล้วก็เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเทนฮากกล่าวว่าโรนัลโดเนี่ยทำประตูใช้ได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าผมเนี่ยก็รู้สึกยินดีกับเจ้าตัวเป็นอย่างยิ่งด้วยมันเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นนี้สำหรับเจ้าตัวนะซึ่งหลังจากเนี้ยก็หวังว่าเขาเนี่ยจะมีการทำประตูในเกมนัดถัดไปอีกด้วยนะครับต่อมาครับมากันที่ในมุมมองของริโอเฟรนานนะครับที่ได้มีการกล่าวชมกาเซมิโร่นะครับริโอเฟรนานเนี่ยนะฮะก็มีการพูดถึงผลงานแล้วก็ชื่นชมการทำงานของกาเซมิโร่ในเกมที่แมนยูเนี่ยเอาชนะเอเวอร์ตันได้ สองหนึ่ง นะครับในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งริโอเนี่ยมองว่าถ้าเกิดเราไปดูเรื่องของรูปแบบการเล่นวิธีการส่งต่อบอลของคาเซมิโร่เนี่ยแน่นอนครับว่าเขายังทำได้ไม่ดีพอนะแต่ในยามที่เจ้าตัวไม่มีบอลเนี่ยการยืนตำแหน่งของเขารวมไปถึงวิธีการบีบเกมวิธีการที่เขาจัดการเกมรุกของคู่แข่งเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างมากมันสามารถสร้างความสมดุลให้กับ Manchester United ได้มากเลยทีเดียวนะฮะนี่คือมุมมองของทางริโอนะที่กล่าวชมคาเซมิโร่ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับบรูโน่เนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีความสุขมากครับที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยทำประตูได้นะครับเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นนี้ของเจ้าตัวนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าประตูล่าสุดที่โรนัลโดทำได้เนี่ยก็เป็นประตูที่เจ็ดร้อยของเจ้าตัวไปแล้วนะครับในระดับสโมสรนะครับ นอกจากนี้บรูโน่ก็ยังได้มีการชื่นชมเพื่อนร่วมทีมด้วยครับว่ามีการร่วมแรงร่วมใจในการเล่นได้ดีครับจนกลับมาเอาชนะทางเอเวอร์ตันได้นะครับหลังจากที่โดนเร็วไปก่อนแต่ว่าเราก็แซงกลับมาพลิกเกม สองหนึ่ง นะครับภาพรวมเนี่ยบรูโน่บอกว่าเราเนี่ยป้องกันได้ดีมากๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับแล้วก็ทุ่มสุดความสามารถเพื่อทีมจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของอันโตนี่ครับสถิติของอันโตนี่เนี่ยก็ถือว่าอันโตนี่กลายมาเป็นนักเตะคนแรกของทางสโมสรที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สามเกมแรกที่ลงเล่นให้กับทางสโมสรอีกด้วยนะครับในฐานะนักเตะรายใหม่นะครับ นอกจากนี้ครับปิดท้ายกันก็เป็นบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็สรุป รวบรวมมาให้นะครับแลมพาร์ดเนี่ยก็บอกว่า ยอมรับตามตรงครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยก็สู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้นะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยก็โชว์ฟอร์มเหนือกว่าพวกเขาเป็นอย่างมากครับจนทำให้แมนยูบุกมาเอาชนะเอเวอร์ตันได้คาถิ่น สองหนึ่ง นะครับซึ่งประตูที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหรือว่าประตูที่เอเวอร์ตันเสียแล้วกันมันก็เกิดจากความผิดพลาดของตัวเองทั้งนั้นนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทางเอเวอร์ตันเนี่ยต้องไปปรับปรุงกันต่อไปนะครับหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในเกมนัดดังกล่าวนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ